โอ้ มาค่ะมาเอานี่ออกค่ะ
ไหน
ดู
โอ้โหเยอะเลย ปอติโท เนาะ อือหือ อือหือ นี่ก็สวยค่ะทุกคนดู
อ่ะ
<laughs>
นะ นะ
อุ้ยสวยเลย
ส้มตำหน้า อันนี้ก็อร่อยจังเลย
ตรงไหน
เราต้องใช้แบบนี้
ครับ
เราต้องกินน้ำเฉยๆ ว้าว ตรงนี้อ่ะ
โอ้เลี่ยมเจออะไร
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อีก
โอเคโอเคค่ะเก็บอันนี้ก่อน เห็ดเหลืองอะลูก
อันนี้ แล้วก็นี้เป็นขอนไม้
โอเคอ่ะลูกเห็ดเหลืองอ่ะเดี๋ยวแม่ตัดให้แล้วเลี่ยมเก็บ อ่ะแม่ตัดให้แล้วหนูเก็บใส่ตะกร้านะคะ
ไม่
เอามือออกก่อน
อ๋อ
มีกี่ดอก
ไม่ไม่อยากเก็บ ตรงนี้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 
โอ้อยู่ข้างในเยอะแยะเลยไหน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 
อันนี้ด้วยเป็นตัวนี้
โอเคเก่งมาก
อันนี้มันให้แม่ตัดตรงนี้ค่ะ
ได้ค่ะเอาใส่ตะกร้าเลยลูกป่ะ มีอีกไหมนั่นไงนั่นไงลูกอ่ะเก็บป่ะ
อันนี้เก็บตัวค่ะ
ค่ะพี่รู้หน้าแบ่งไว้ให้น้องเก็บด้วยลูกมีกี่อัน
โอ้ มาค่ะมาเอานี่ออกค่ะ
ไหน
ดู
โอ้โหเยอะเลย
ไปค่ะ
โอเคป่ะ ตรงมุมนั้นน่ะลูกนั่นน่ะ
นี่
ไหมใต้ต้นสนน่ะ
เอาเอา แล้วก็นี่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวแม่ตัดเอาหนูใส่ตะกร้าไปเลยลูก โอ้โหได้เยอะเลย
ตรงนี้ด้วย
เอาเก็บเอาเออ
อ๋อ นั่นคืออะไร
นั้นแม่ไม่รู้ลูกไม่เอา
แม่ก็เล่นที่เก็บเห็ดหมด
เอาหมดแล้วเหรอ โอเคป่ะ
ค่ะแม่คะเห็นเห็ดตัวนี้
อ่านั่นคือเห็ดเหลืองเหมือนกันเอาใส่ตะกร้าไว้เลยค่ะ
ตรงนั้นน่ะ
ตรงไหนอันเดียวกันหรือเปล่า สวัสดีค่ะทุกคน เด็กๆสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค วันนี้เราสามแม่ลูกมาเข้าป่าหาเห็ดนะคะว่างๆไม่มีอะไรทำเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะได้เห็ดเยอะไหมวันนี้นะโอเค
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล Come on, let's go. There's, there's a lot of mushrooms here now. Yeah, a lot of, a lot of poisonous, a lot of old. A lot of poison.
อืม
But a lot on.
อุ้ยทุกคน เห็ดผึ้งขาลาย อ๋อดอกอ่อนๆงามๆเลยพุทธะ อุ้ย สวยมาก อ๋อติโท นะ อือหือ โอ้ยสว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 ย เดี๋ยวต้องเดินดูบริเวณนี้ก่อนเผื่อเจออีกนะคะ โอ้นู่นไงนู่นไงตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น อือหือ นี่ก็สวยค่ะทุกคนดู นั่นอีกดอกหนึ่งทุกคน นี่ นี่ก็ยัง สวยๆ เห็นไหมคะ เห็ดผึ้งขาลายนะคะทุกคน อันนี้น่าจะหมวกสีน้ำตาลนะ แต่ว่าสีเขามันจืดๆ โอเค เด็กๆกินขนมเสร็จหรือยังคะ
Vivian, it's your turn. Hold it. Hold this. Ah. Oh.
<laughs> ไปได้ยังลูกแม่เสร็จแล้วปะ มีแค่ดอกเดียวเองลูก หนูหาดูซิรอบๆมีเปล่า
Too late, Liam. เชียงราย
อ๋อ เห็ด
นายจับเชียงราย
เห็ดผึ้งเหลืองค่ะทุกคน
เชียงราย
นี่
ให้จับค่ะเชียงรายเชียงรายให้จับค่ะ
อ่ะ
ให้จับค่ะ
เอาไปใส่ตะกร้านะลูกนะ อ่ะไป
แม่ครับมันเชียงราย
เสียงนกครับ
ทำไม
อะไรลูก
เนี่ยเราอันนี้มี
แม่ค่ะ
นี่ค่ะแล้วเห็น
โอ้อันนั้นคือเห็ด lobster โอ้ โชคดีจังเลยนะ เดี๋ยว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 
เอา
ดึงขึ้นมาเดี๋ยวให้แม่ให้แม่ปาดดินออก อ่าไหนไหน ทีละอัน อันนี้ก่อน
เอามันมีสองอัน
ค่ะ เดี๋ยวแม่ปาดนี้ ก่อน
That means I get three.
อันนี้คือเห็ด <laughs> lobster อ่ะ เอานี้ใส่ตะกร้า แล้วเอาตัวนั้นมาให้แม่ ขอบคุณค่ะ ก็ยากหน่อยนะทุกคนมือเดียว
แม่คะ
หา
How many senses do I get now?
อันนี้เห็ด lobster นะ อ่ะ
Five, ten,
โอเคป่ะ ไปต่อลูก นั่นไงเลี่ยมตรงเท้าเลี่ยมอ่ะ
Liam!
นี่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  หนูจะเดินเลยไปไหน อันนี้ยังได้ไหมแม่ดูสิ
I got
อ่ะ
แม่คะดูพันคนที่นั่นนะคะ
อ่า อันนี้ได้ อันนี้คือเห็ด lobster
ดูพันคนเขานะ
โอเค อันนี้คือเห็ด lobster ลูกนี่ สองดอก นี่เห็ด lobster นะคะทุกคนนี่สองดอกนะ นี่
อันนี้เก็บอันนี้ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้เห็ดอะไรลูก ลาซูล่าหรือเห็ดผึ้ง
รักละ
เออ อันนี้ลาซูล่าไม่เอาไหนไหนพวกหนูเจออะไร
ไม่ได้เจอค่ะ
ค่ะรู้ว่า
อันนี้เก็บค่ะ
โอ้ เห็ด lobster
ไม่เจอนะฮะ
อุ้ยสวยเลย ลูก
ไม่
โอเค อ่ะให้น้องเก็บทีนี้ จะได้ไม่งอแง หาใส่ตะกร้า
อ๋อจะไม่อยากใส่ตะกร้าด้วย
โอเค เดี๋ยวเด็กๆ แม่เจออีก แม่ว่าแม่เจออีก แต่ว่าอันนี้เป็นเห็ดเหลืองลูก อือฮึเห็ดเหลือง
มันต้องมีอีก
นี่
มันต้องมี
อ่ะไปเดินดูซิมีอีกไหม
อันนี้ อันนี้
โอ้ยอะไรลูก
อันนี้นี่อันนี้
น้องเลี่ยมเจออะไรโอ้เห็ดเห็ดเหลืองเห็ดเหลืองป้าไหนแม่ดูสิ
อันนี้เก็บขา
อ่ะเก็บมา
อันนี้ใส่บาสค่ะ
ค่ะ อ่ะให้พี่ลูน่าลูกเละหมดแล้ว <laughs> ลูน่าเดินอ้อมไปด้านโน้นสิลูก เออ
ครับมันเป็นสองอันของนี่นะ
โอเค อ่าฮะ ไหนเก่งมากอ่ะใส่ตะกร้า
โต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 
โอ้เห็ดเหลืองลูกเห็ดเหลือง นั่นไงนั่นไง อ่ะเร็วโนนไปเก็บเอาโนนเห็ดเหลืองเห็นไหม
โอ้ ให้นะเก็บค่ะ
ค่ะ
ตรงนั้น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 
เออมีหลายดอกอยู่เอาไปเก็บเอาเร็ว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 
ตรงนั้นไง ใหญ่ใหญ่ Here, you can put it in. Here,
เอามา
I can't put it in. No, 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 no.
หนูก็ไปเก็บเองให้น้องเก็บมั่งลูกเออแย่งกันเก็บเห็ดลูกค่ะ <laughs> ลูกกระได
Hmm?
เออเอาเก็บมา ข้างหลังต้นไม้หนู รู้นะ ทางนี้ทางนี้ดูมือแม่ชี้อ่ะไปเก็บเอา เออไป นี่ไงหนูจะนั่งทับเอาแล้วนี่ลูก โอ้ช่วยช่วยเอาใส่ตะกร้า
แม่ก็มันลุกแล้วมันลุก
เออ นั่นไงกลุ่มหนึ่งอยู่ข้างล่างน่ะไปเอาเร็วๆ
เออ ให้
นั่นแหละเลี่ยมตรงเท้าหนูน่ะลูก
โอ้ ไม่ไม่ No, no.
เอาไม่แย่งกันให้น้องเก็บด้วยลูกเออเอา
Wow, we're almost having I meant that Nika.
เออเอา
No, I meant that.
โอเค
ตรงนั้น
อ่ะ เอาไปเก็บมาก่อนเดี๋ยวแม่ตัดทีหลังเก็บใส่ตะกร้านั่นลูก
มาคะมันไม่ดูเหมือน ตรงนี้ตรงนี้
เห็ดล็อบสเตอร์อีกเหรอลูก
เวลาแม่พูดเห็นแล้วเราจะพูดตอนนั้น
อ่ะ มันแก่ยังไหนแม่ดูสิ
ดูมันแก่
บางทีมันไม่แก่แต่ว่า มันเป็นอย่างนี้ลูกยังได้เห็นไหม โอเคเดี๋ยวแม่ตัดให้
อาเขาน้ำมันใหญ่คะ
นี่อันนี้คือเห็ด lobster อ่ะใส่ตะกร้าลูก
อ๋อให้แล้วนะคะ
คราวหน้า คราวหน้าให้ไอ ให้น้องใส่ก่อนลูก
No, I can do it. No, it's my turn to.
Cold wind blowing through my system, water rolling on through, on through, treetops moving, world keeps spinning, got me thinking about you. Oh, it's a long time coming, been a long time, been a long time since I seen the sunlight. Got me thinking about you, baby. Oh.